เรามาดูการปรับแต่งภาพให้ได้อารมณ์ประมาณว่าอยู่ในความมืด แต่จะเรืองแสงด้วยหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็โน้ตบุ๊กง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำในคลิปพร้อมๆกันนะครับ เชิบ โอเค ที่ Photoshop ขั้นตอนแรกเราจะมาไดคัตตรงรูปโทรศัพท์มือถือตัวนี้ก่อน ไปที่ Lasso Tool เลือก Lasso Tool ปุ๊บ คลิกแล้วลากแบบนี้นะ โอเค เสร็จแล้วที่ Layer Background ตรงนี้ กด Command J เพื่อ Duplicate Layer ขึ้นมา Layer หนึ่ง จะได้รูปโทรศัพท์แบบนี้ เสร็จแล้วไปที่ Pop Up Layer ตัวนี้ เลือก Convert to Smart Object ฟึบ ไปที่ Filter Blur แล้วก็ไปเลือก Gaussian Blur ใส่ค่า Blur ไป 50 พิกเซล โอเค ปุ๊บ ที่ layer 1ตัวนี้ กด Command J อีกทีหนึ่ง ปุ๊บ ดับเบิลคลิกตรง Gaussian Blur ปรับ Radius ไป 200 พิกเซล โอเค ปุ๊บ เสร็จแล้วที่ layer 1 Copy กด Command J ดับเบิลคลิกที่ Gaussian Blur ปรับ Radius ไป 500 พิกเซล โอเค เลือก3 layer นี้นะครับ กด Shift เนาะ เสร็จแล้วกด Command G เพื่อ group 3 layer นี้ไว้ เสร็จแล้วไปที่ Layer Background Create New Fill แล้วก็เลือก Create New Fill ตรงนี้เนาะ เลือก Color Lookup ปั๊บ ในส่วนที่เป็น Property เลือกเป็น Night from Day ชับ โอเค มันยังดำไม่พอเนาะตัวนี้ เราเลือกไปที่ Adjustment นะครับปุ๊บเนาะเลือก Brightness Contrast ปุ๊บ ปรับ Brightness ไป -70 เสร็จแล้ว Contrast ไป 100 แบบนี้นะ ไปที่ Lookup นะครับ Duplicate ขึ้นมาอีก layer หนึ่งปุ๊บ เอาประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเลือก2 layer นี้ Command G เพื่อสร้างกรุ๊ปไว้นะครับ ที่กรุ๊ป2นะครับ เลือก Add Layer Mask ปั๊บ เสร็จแล้วกด B บนคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อเรียก brush ขึ้นมาใช้ เปลี่ยนรูปแบบ brush เป็น ตัวนี้นะครับ ปรับ opacity เป็น 100% นะครับ แล้วก็ flow เป็น 10% เสร็จแล้ว swap foreground เป็นสีดำ แล้วเลือกที่ layer mask ตรงนี้ กดปีกกาขวา เพื่อปรับหัวบัตรเสร็จแล้วเราก็เลือกไฮไลท์ แบบนี้นะครับ โอเค เอาประมาณนี้ก่อน เสร็จแล้วไปที่ Lasso Tool นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างแสงสะท้อน จากหน้าจอโน้ตบุ๊กอีก จุดหนึ่งตรงนี้นะครับ คลิกแล้วลากแบบนี้นะ กดเมาส์ค้างนะครับ แบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Brush Tool ตัวนี้เราก็ปรับแต่งแสงเงา เราก็ปรับแสงสะท้อนจาก หน้าจอโน้ตบุ๊กเนาะตัวนี้ กด Command D เพื่อยกเลิก Selection ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เปรียบเทียบกับรูปที่เป็นต้นฉบับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยครับประมาณนี้เนาะในการสร้างโกลหรือว่าแสงของ Object ของเรา โอเค เราก็มาเปรียบเทียบกับภาพต้นฉบับนะครับ ในการสร้าง Object เรืองแสงเนาะอันนี้ก่อนปรับนะครับ แล้วก็ที่เราปรับได้ก็คือประมาณนี้ แบบนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ